เรามีโอกาสนะครับจาก ผลการแข่งขันเมื่อวานที่คูเวตได้แต้มจากอิรักทำให้เปิดโอกาสให้เราที่จะถ้าเราชนะ 3-0 หรือ 3-1 ในวันนี้เราจะเข้ารอบ4ทีมโดยไม่ต้องไปนับคะแนนกับใครนะครับแล้วก็เราวางแผน ทุกอย่างเนี่ยคือเตรียมสภาพร่างกายเพื่อที่จะมาสู้เขาโดยเฉพาะ ในช่วงเซตแรกเนี่ย เรายังเล่นตื้อเขาได้แล้วก็โดยเฉพาะช่วงกลางเซต2เนี่ยเรามีการเปลี่ยนปรับแปลงการ defense แดนหน้านะครับจากที่เราซ้อมมาเราเปลี่ยน หน้าบล็อกทำให้เรา defense ได้หลายลูกแล้วก็ทำให้เกมกลับมาเป็นของเรา ในส่วนเรื่องฟอร์มการเล่นทุกคนเนี่ย มีความกระหายอยากชนะวันนี้มากนะครับอยากสร้างประวัติศาสตร์ให้แก่ ชาวนครราชสีมานะครับให้เข้ารอบ4ทีมสโมสรแชมป์เอเชียแล้วก็ ทุกคนโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าทำหน้าที่ทั้ง6คนทั้ง7คนที่ลงไปนะครับทำหน้าที่ดีแล้วก็โดยเฉพาะแม็กซ์สลานจิตผู้เล่น ตัวเซตตัวเก่าของเราเนี่ยนะครับวันนี้ให้ลงเต็มแมตช์แล้วก็ทำหน้าที่ดีคุมจังหวะ การลุกของเราได้แนบเนียนมากนะครับอย่างที่ผมต้องการ ก็ ถือว่าต้องยกย่องนักกีฬาทุกคนโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ลงด้วยเขาก็อยากลงนะครับเพียงแต่ว่า เราค่อนข้างวันนี้น่าจะเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับก็ เหลือกับอิหร่านก็ต้องเตรียมมีเวลาอีกวันหนึ่งเราจะเตรียมทีมแล้วก็เตรียมร่างกาย โดยเฉพาะวันชัยเนี่ยเราต้องเตรียมร่างกายให้เขานะครับให้กลับมาฟื้นฟูให้เต็มร้อยให้ได้ก่อนที่จะเจออิหร่านเพราะว่า อิหร่านเป็นทีมที่บล็อกใหญ่มากแล้วก็ค่อนข้างจะ defense ด้านหลังได้ดีด้วยนั้น น่าจะเป็นเกมที่ยากสำหรับเราแต่ ขอให้ แฟนคลับตามเชียร์เราแล้วกันครับเราต้องเล่นให้เต็มที่แล้วก็สู้ให้ถึงที่สุดเลยครับผม
ครับก็สำหรับเกมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สนุกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เหนื่อยครับ แต่ก็ผ่านมันมาได้ครับ
ครับวันนี้เป็นเกมที่ถือว่าเป็นเกม วัดตัดสินที่ว่าเราจะเข้าอันดับที่2ของสายได้ไหมครับถือว่าวันนี้เป็นเกมที่กดดันครับ แต่วันนี้ผลออกมาก็ถือว่าทำได้ดีครับ
ค่ะแล้วก็4ทีมสุดท้ายเราจะต้องไปเจอที่1ของกลุ่ม B อิหร่านค่ะ
ครับก็ เรา รอบ 4 ทีมนี้นะครับ ก็เราไปเจอที่ 1 ของสายนั้นก็เป็นทีมที่หนักทีมหนึ่งครับ ที่หนักแล้วก็ เราก็ ทำตามหน้าที่ครับแต่ต้องเต็มที่ครับว่าสู้ได้ไม่ได้ก็ต้องสู้ให้ที่สุดให้ถึงที่สุดนะครับ
ครับผมส่วนที่เราจะเจอในวันที่ 10 14 นะครับ ก็เป็นแมตช์ที่ถือว่าหนักมาก เพราะว่าดูจากการแข่งขันที่ผ่านมาอิหร่านถือว่าเป็นทีมที่ perfect ตำแหน่งทุกตำแหน่งนี่เป็นตำแหน่งที่น่ากลัวทุกอย่าง basic ทุกอย่างอิหร่านเป็นตำแหน่งที่แน่นมากครับ ถือว่า เราจะทำให้รูปเกมออกมาดีที่สุดครับผม
ครับก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยแล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอล นครราชสีมา คิวมินซี วีซี นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมนครราชสีมาด้วยนะครับ
ครับฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ